สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ จะมา พาพี่น้องมาเฮ็ดถ่านครับ ถ่านเตาอบตั้งแต่สามปีก่อนครับที่ลงคลิปไปครับ กำลังเอาไม้เข้าแล้วครับพี่น้อง เอาไม้เข้าบ่ทันได้เตรียมครับ เอาเข้าผู้เดียว หมดออกหมดเข้าอยู่ เดี๋ยวจะเอาใส่ให้เต็มแล้วก็ จะมาพาพี่น้องเผาครับ ยังอีก บ่หลายแล้วครับหม้อออกมาแล้ว เตานี้ก็ประมาณ ยี่สิบกว่ากระสอบครับ ที่ ถ่ายรีวิวข้างในให้พี่น้องเบิ่งตอนนั้น ตอนนั้น เพื่อนเพิ่นจะเลิกกว่านี้ครับพอผมขึ้นเข้าไปยืนมันวิดหัวครับ ความสูงประมาณสองเมตรตอนนั้น แต่ตอนนี้ผมเอาดินเข้ามาใส่ครับ เอาดินเข้ามาใส่พื้นมันยกระดับขึ้นอีกครับ เพื่อ ตอนนั้นใส่ไม้อยู่สามรถจัง จังเต็มเตาครับ อันนี้สองรถก็เต็มแล้ว มันใหญ่โพดครับตอนนั้น นะครับ เดี๋ยว จะเอาใส่ให้เต็มก่อนครับ เต็มแล้วครับพี่น้อง นี่ เอาอัน ไม้แป้นปีก อัดปากเลยครับ เฟื่องโพเข้าไปแล้วก็ปิด ที่โน่นแน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องยามนั้นเราก็แกะออกคือเก่า เป็น ห้อย หม่องเก่านี่ ใส่นี่ก็แกะออก เรียบร้อยครับ ปิดแล้วก็เผา ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ดับ ประมาณนั้น รวมๆแล้วก็ สิบกว่ามื้อครับสิบสี่สิบห้ามื้อ เก็บไว้ครับ เทิงเผาเทิงปิดไว้ให้เพิ่นเย็นเพราะว่าเพิ่นเตาใหญ่ เตาใหญ่อั่นถ่านหลายแล้วก็นานดับครับ คันเตาน้อยส่ำสี่ห้าสอบนี่มื้อหนึ่งสองมื้อก็ดับแล้ว อันนี้ยี่สิบกว่ากระสอบครับ พอปีละเทื่อครับพี่น้องเบิ่ง รอบข้างหญ้าขึ้นเต็มหก ปีละเทื่อพอได้ใส่ครับ ยี่สิบกระสอบ มุมปีครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ไอ เดี๋ยวสิมาจุดให้พี่น้องเบิ่งว่า จุดให้พี่น้องเบิ่งว่าอันเอาซ้ำใดเขาจังสิปิด ปิดปากเตานะ ควรซ้ำใด เพราะว่าตอนแรก ตอนปิดปากมองนี้ ปิดปากมองนี้สิจงหูไว้ประมาณซ้ำกำปั้นนี่พี่น้อง จงไว้นี่ประมาณซ้ำกำปั้น พอยามเราจุดนี่ให้ควนขึ้นนี่ ให้ให้ควนเพิ่นขึ้น จึงติดไว้ครับคันสิปิดสนิทเลย ให้ให้ควนออกเปลวนี่เพิ่นจะนานติดครับ เครื่องมือพุ่นจึงสิติด นี่คัน คันจงไว้ประมาณซ้ำนี่ ประมาณซ้ำนี่อั่น หยังล่ะ เพิ่นสิติดไว้ชั่วโมงหนึ่งครับ ครับก็คันควันขึ้นนี่เต็ม อัน จนมืดเบิดพุ่นก็เอาดินตมมาปิดตึ๊บเข้าไปนี่ก็แล้ว เพิ่นก็จะออกเปลวตามปกติครับ แต่ก่อนอื่นจะให้ติดซะก่อนให้ ให้เตาเพิ่นที่ร้อนๆเดี๋ยวนี้เย็นจ่อยๆครับบ่ทันได้มีไฟ เดี๋ยวถ้าติดตามครับผม เอาคลิปนี้ก็มีแค่นี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมา จูดให้พี่น้องเบิ่ง มาจูดให้พี่น้องเบิ่งที่คลิปใหม่ๆต่อไปครับ ฝากติดตามครับผมช่องบ้านนา Channel นี่ครับผม สวัสดีครับ